สระมรกตนะครับบ้านหมี่นะครับชลบุรีเป็นที่เอ้าดออีกที่หนึ่งนะครับ สวยเหมือนเขางูเลยครับ สวยมากเลยครับ ลงมาข้างล่างครับรถลงมาข้างล่างได้เลยครับ หรือว่าเดินนะครับ สวยมากครับ เป็นที่เอ้าดออีกที่หนึงนะครับ แถวบ้านหมี่นะครับ เพื่อนๆเป็น unseen ใหม่ๆ เพื่อนๆลองมาถ่ายรูป มาเก็บประสบการณ์นะครับ สวยมากเลยครับ สวยยังบอกนี่คือสระมรกตนะครับอยู่ข้างหน้าน้ำใสมากเลยครับ แล้วมีบรรยากาศสวยมากครับ ผาคลองรักคลองใจครับ คลองมรกต นี่ครับคือสระมรกตนะครับ ยังมีน้ำอยู่นะครับ เพื่อนๆ คนไหนสนใจก็ขับมาได้ครับ ตรงบ้านหมี่นะครับ ทางผ่านวัดหนองแจงนะครับ